วันนี้วันที่1 มกราคม 2567 นะครับ วันนี้เราก็ลำเลียงจุลินทรีย์จากศูนย์การเรียนรู้เกษตรครัวเรือนบ้านลุงอ๊อดนะฮะ มาเทนะครับในคลองหน้าวัดญาณเวศกวันนะครับ และเดี๋ยวเราจะไปวัดญาณเวศกวันนะครับไปตรวจสภาพไปค้นจุลินทรีย์และก็ไปนำจุลินทรีย์มาอีก นะครับมา พัฒนาคลองนี้นะครับ ให้สวยใส ตลอดไปเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนะครับใครยังไม่มีจุลินทรีย์นะครับ ไปเลี้ยงก็หามาเลี้ยงกันนะครับ กำนันวสุปริยพานิชสารยาก็แจกนะครับหน้าศาลากลางจังหวัดนะครับก็แจกนะครับ ที่ศูนย์การเรียนรู้จุลินทรีย์จิตอาสากำแพงแสนนั่นก็40ถังครับวัดญาณเวศกวันก็20ถังนะครับท่านผู้ชม ศูนย์การเรียนรู้วัดท่าพูดนะกำจัดขยะอีก10ถังนะครับ ชุมชนเอื้ออาทรสาย5ครับตัวนี้นะที่นี่ที่ลดขยะไว้ได้ 20% นี่ก็อีก10ถัง นะครับคุณพลอยนิสานะครับเลิกจงรักนะครับแล้วก็ที่ชุมชนเอื้ออาทรปั๊มปตท.นะฮะนายกผลิตมหาสวัสดิ์นะครับจุดนั้นก็มีเป็นกระลนใหญ่เลยครับ อยู่ตรงนั้นครับหลายจุดมากครับนึกไม่ออกแล้วมีที่ไหนบ้างแค่นี้ก็เรียกว่า เหลือเฟือนะครับที่เราจะนำมาใช้ประโยชน์ได้นานาประการเลยนะครับ ส่วนที่โดนจุลินทรีย์แล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีสภาพความใส นะฮะนะใสไล่ไปทางนู้นเลยฮะเห็นไหมครับเห็นความแตกต่างระหว่างช่วงที่ราดจุลินทรีย์ไหมครับเห็นไหมฮะ เหมือนว่าน้ำถูกปรับสภาพอย่างเร็วไปเลยฮะเนี่ยกำลังขยายตัวเห็นไหมครับ ท่านจะเห็นภาพความขยายตัวของน้ำที่ราดจุลินทรีย์แล้วเห็นไหมครับ กำลังเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นทางนี้ใสให้เห็นเลยนะฮะทางนี้ใสให้เห็นเลยเป็นน้ำดีเลยนะ วันนี้ไม่เหนื่อยฮะได้ลูกน้องมาช่วย นะครับ เห็นไหมฮะไปทางนู้นและน้ำดีกำลังคืบคานความใสปลาฮุบฮุบเลยฮะปลาฮุบยังมีความสุขโอ้โห คุณภาพน้ำโอเคครับสวยงาม เมื่อวานนี้ลุงอ๊อฟเซไปเองครับ เนี่ยนะครับคุณภาพน้ำ ผ่าน วันนี้ไม่เหนื่อยเลยครับ วันนี้ได้ ลูกน้องมาเท เอาเทไป เมื่อวานมาคนเดียวครับลุงอ๊อดแทบแย่เลย เทไป <laughs> ไม่ได้มาเทนานเลยนะเนี่ย แต่คุณภาพน้ำโอเคครับ นะฮะ มีผู้คนมาดักยิงปลาอยู่หน้าวัดโดยให้ได้เห็นนั่นนะฮะมอไซค์สองคันนั้น นะเขากำลังจะมาดักยิงปลา แต่ก็เป็นกรรมของเขาครับลุงอ๊อดไม่รู้เรื่องด้วยแหละวางใจให้ว่างๆไว้ เราทำในสิ่งที่ดีงามแล้วกันนะระวังระวังตัวเองจะหล่นลงไปด้วยนะฮะ อ้าวสาดเข้าไป เห็นไหมน้ำสวยแล้วนะครับน้ำสวยแล้ว เฮ้ยมัน มหัศจรรย์มากครับ เมื่อวานมาดูคุณภาพไม่ค่อยจะดีฮะ ลุงอ๊อดเลยเทไปหลายขวดวันนี้มาชื่นใจเลยฮะเนี่ยคุณภาพน้ำ บัวกระด้งเนี่ยกำลังสวยงาม เทอีก เทเข้าไปแล้วฮะ นะ น้ำดี อากาศดีปลาก็อยู่กันดีนะ เทลงไป ท่านสังเกตไหมฮะ <laughs> ระวังระวังเดี๋ยวตัวเองจะหล่นท่านสังเกตไหมฮะตรงไหนที่เราราดจุลินทรีย์ไปเนี่ยมันจะเกิดความแตกต่างคือมันจะใสเร็วมาก ชั่วโมงเดียวเนี่ยเห็นผลเลยนะครับท่านผู้ชม อ้าวราดเข้าไป ไม่มีเวลาฮะ ลุงอ๊อดไม่ค่อยมีเวลามาดูตรงนี้ แต่นึกทีไรก็ มาครับ แต่ที่ภูมิใจฮะทางวัดญาณเวศกวันนะครับก็สามารถที่จะ ขยายจุลินทรีย์ไปแล้ว20ถังอย่างเยอะเลยกำลังงามเลยใครจะมาขอแบ่งไปได้เลย เขาสวยมากครับจุลินทรีย์เขาสวยมาก เดี๋ยวขึ้นไปเทบนคอสะพานอีกได้ฮะ รู้สึกน้ำลมจะพัดไปทางนี้น้ำจะไหลไปทางนี้นะก็ได้นะ ดูดิฮะ ที่แน่ๆนะจุลินทรีย์เราไม่ทำให้ปลาตายสักตัวไม่มีปรากฏการณ์ว่าปลาตายนะ อันดับแรกเลย ลาดเข้าไป สัมผัสบรรยากาศครับวัดญาณเวศกวันนะครับ ปลาเยอะมากครับตอนนี้ นะผู้ที่จะมาดักยิงปลาก็ โอ้กำลังคิดยังไงไม่รู้ฮะ เขาจะมา ก็เป็นปล่อยเขาไปนะ เราก็อนุโมทนาในส่วนที่เราทำฟาร์มดีของเราแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับน้ำใสขึ้นมาเห็นเลยปลาออกมากระโดดเล่นอย่างมีความสุข สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 25 ธันวาคม 2566 ครับวันนี้ลุงอ๊อดก็มาตรวจเยี่ยมคุณภาพจุลินทรีย์ที่วัดญาณเวศกวันนะครับแล้วก็มาตรวจเยี่ยมคุณภาพของน้ำนะครับ ที่บริเวณคลอง หน้าวัดนะครับ แล้วก็วันนี้ครับก็ไปตักจุลินทรีย์ของวัดนะฮะมาราดในพื้นที่หน้าวัด เพราะว่าทางวัดน่ะผลิตจุลินทรีย์ได้เยอะแยะไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เยอะจริงๆ20 ถังนี่นะฮะใช้ไม่หมดเลยนะครับ ใช้ไม่หมดจริงๆ เพราะนั้นลุงอ๊อดก็ไม่ต้องไปขนจากบ้านมาอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องไปขนออกจากบ้านมาอีก ก็เอาของวัดเนี่ยเรามาเทเลยนะครับ จุลินทรีย์เขาหอมเลยนะฮะ ก็โอเคนะครับ คุณภาพน้ำเป็นน่ารักน่ารักไม่ใช่น้ำเน่าแล้วนะฮะเป็นน้ำน่ารักน่ารักแล้วนะครับ มีบัวกระด้งตรงนู้นนะ บัวกระด้งต้องสองเกาะสองกอเลยนะฮะ มีเท่าไหร่ก็เทลงไปนะครับ เทลงไป นะปลาขึ้นมาฮุบเลย นะครับ ให้ชมบรรยากาศอากาศดีอากาศดีมากๆครับ อากาศดีสดชื่นไม่มีกลิ่นเหม็นน้ำเน่าแล้วนะครับ เทกันไป ราดลงไปจุลินทรีย์ที่มีต้นทุนต่ำไม่ได้กินกากน้ำตาล นะครับกินข้าวกินน้ำข้าวเนี่ยก็ทิ้งนะครับ สาธุอนุโมทนาทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่ 6 มกราคม 2566 ครับคลองสวยน้ำใสนะครับน้ำเน่าน้ำเสียหมดไปด้วยจุลินทรีย์จิตอาสานำข้าวครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ลุงอ๊อดพาลูกน้องนะครับมาเทจุลินทรีย์ ยิ่งเทน้ำยิ่งใสยิ่งเทน้ำยิ่งสวยสวยไหมครับเดี๋ยว หมายอยากให้มาดูด้วยตาตัวเองฮะ เทแล้วครับ มาดูด้วยตาตัวเองเลยนะครับวัดญาณเวศกวันถนนสายขอติดกับสวนพุทธมณฑล นะครับกล้องนี่สู้ไม่ได้ต้องมาดูด้วยตาต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะครับ ต้องมาดูด้วยตาตัวเองแล้วฝูงปลานี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่เดี๋ยวขยายให้ดูนะฮะ เห็นยังไหมฮะฝูงปลาเยอะมากๆเลยครับ เอ้าระดมเทไว้ให้หมด วันนี้สนุกกันแล้วครับคลองสวยน้ำใสด้วยมือเรานะครับ เครือข่ายจิตอาสานะครับจังหวัดนครปฐมนะครับโครงการจังหวัดสะอาดของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชติเป็นไงครับคุณภาพน้ำเป็นไงครับพอใจไหมครับ ต้องมาดูด้วยตาเองฮะตอนนี้นะครับต้องมาดูด้วยตากล้องอาจจะหลอกตา คือมาดูด้วยตาเนี่ยสวยกว่ากล้องฮะ ขอบอกฮะน้ำนี่ สวยกว่ากล้องเลยนะครับ วันนี้ไม่เหนื่อยครับวันนี้นำลูกน้องมาครับ แต่อีตอนที่ลุงอ๊อดจอดรถนะฮะเห็นปลาประเภทปลานิลนะฮะ มันรู้กี่ร้อยกี่สิบตัวนะฮะ เห็นมองไปในน้ำแต่ว่าถ่ายไม่ทันนะครับพอจะถ่ายนี่ เขาเห็นเราเขาบุ๊บหายไปหมดเลยทีนี้เราจะเห็นปลาตัวเล็กเห็นไหมครับน่าจะเป็นลูกปลานิลนะครับ เป็นร้อยๆตัวนะฮะเนี่ยนั่นจะเป็นลูกปลานิลนะฮะเนี่ย ที่เรามองเห็นตรงนี้เห็นไหมครับนั่นน่ะเยอะเลยนะครับ อ้าวนะครับตอนนี้นะครับ ก็มีประชาชนนะนำปลามาปล่อย บริเวณ ถนนสายขอนะครับหน้าวัดญาณเวศกวันนี่ฮะผู้ใจบุญฮะนำปลามาปล่อย อนุโมทนาสาธุสาธุ <laughs> ผมมาดูแล คุณภาพน้ำครับนี่เอาจุลินทรีย์อัจฉริยะมาเทให้ ปลานี่มีความสุขเลย เห็นเลยปลานิลเป็นร้อยตัวแล้วเมื่อกี้นี้
อันนี้เราปล่อยปลาดุกไปแล้วไม่มีปลาตัวไหนกินอะไรใช่ไหมคะเขาไม่กินไม่เลยเนาะ
เหรอฮะ ก็
ปลาดุก
ไม่ค่อยรู้ตัวนี้
อ๋อ
นะแต่มีความรู้ว่า ก็ไม่กล้าบอกเหมือนกัน <laughs> ว่าปลาดุกเนี่ยเป็นปลาที่เขาว่ากินสัตว์
กินทุกอย่าง
กินทุกอย่างเดี๋ยวมันทำให้ปลาอื่นสูญพันธุ์แต่ไปพูดก็ไม่ถูกคนมีจิตศรัทธาจะปล่อยช่วยชีวิตเขาอ่ะฮะดีฮะสาธุนะฮะ
ถ้าเขากินกันก็คือมีเวรมีกรรมต่อกันนะเนาะ
เนี่ยก็คงจะ
เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาปลาอื่นอีก
ก็คงไอตัวพวกนี้อาจจะมีเวรมีกรรมกับเราเรามีโอกาสที่ช่วยชีวิตเขานะเนี่ยมองในเป็นกุศล
ว่าปกติปล่อยปลาดุกแต่ที่นี่มันมีแต่ปลาดุกขาย
อ๋อ
ซื้อที่หน้าเขียงอะค่ะ
สาธุสาธุก็ดีฮะเขา
ค่ะ
ช่วยชีวิตเขานะ
ครับเขาก็คงจะตายอะฮะ
ค่ะ
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ได้ช่วยชีวิตเขาในได้บุญ ได้บุญได้กุศลนี่บัวกระด้งชักสวยขึ้นทุกวันทุกวันเลยฮะเนี่ย อีกไม่นานเต็มแน่เลยบัวกระด้ง พอเต็มแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปนั่งดูไหม
สวยนะคะ
ถ้ามีเยอะนี่ออกซิเจนจะน้อยไหมฮะที่จะลงในน้ำ
ไม่แน่ใจ
จะปิด
แต่เรามีจุลินทรีย์ดีไม่ต้องกลัวแล้ว ฆ่าเชื้อโรคในน้ำด้วยฮะ จุลินทรีย์ที่กินข้าวเป็นอาหาร
อ๋อครับ
จุลินทรีย์ตัวนี้ไม่กินน้ำตาลนะฮะกินข้าวกินน้ำซาวข้าวเนี่ย เทไปนี่เดี๋ยวสาดอย่างนั้นอ่ะสาดขึ้นไปตรงกลาง เวียงขึ้นไปตรงกลางเลยนะครับ ของสวยมากครับน้ำสวยมากๆเลยอยากให้ผู้ชมมาเห็นได้ตา นะมันไปปรับสภาพได้เร็วมากๆฮะ จากวันก่อนนู้นที่ไม่ได้มานานเลยอีกคุณภาพหนึ่ง วันแรกที่เทไปคุณภาพหนึ่งเมื่อวานนู้นอีกสภาพหนึ่งอ้าวมีเต่าด้วยตรงนู้น เต่าตัวเล็กแสดงมีคนเอาเต่าตัวเล็กมาปล่อยฮะตัวประมาณ3 นิ้วเองครับ แล้วครับสาธุสาธุ รอดปลอดภัยแล้วรอดตายแล้วพวกเจ้า รอดตายแล้วสาธุอนุโมทนา
ดีแล้วอย่าไปเบียดเบียนสัตว์อื่นเลยนะ
กา รให้ชีวิตผู้อื่นทำให้ชีวิตเราเนี่ยยืนยาว สุขภาพแข็งสาดอย่างนู้นเลยสาดไปไกลๆ
เดี๋ยวงวดหน้าไปเอาอย่างอื่นมาปล่อย โอเคครับขอบคุณครับ
สาธุ ครับโชคดีครับโชคดีครับ โอ้อนุโมทนานี่ผู้ใจบุญนะฮะมีความเมตตาต่อสัตว์นะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 มกราคม 2567 ครับวันนี้ กับผมมาที่วัดญาณเวศกวันครับก็มีผู้คนจำนวนมากนะครับมาทำบุญกันเยอะมากเลยครับแล้วก็มีเสียงพระสวดมนต์ให้พรอยู่นะครับวันนี้เรามาดูจุลินทรีย์กันครับ จุลินทรีย์ที่วัดญาณเวศกวันนะครับ ขอบอกว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ สวยงามมากๆและหอมมากๆครับลักษณะอย่างนี้นะฮะที่เราเห็นฝ้าขาวขึ้นหนาแน่นแบบนี้ นะครับที่วัดญาณ เวศกวันนี้นะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่24ชั่วโมงนะฮะหมายความว่าเมื่อวานนี้นะครับวันที่3ลุงอ๊อดมากับลูกน้องนะครับมาคนจุลินทรีย์ไปจนไม่เห็นฟองแล้วนะฮะ ผ่านไปแค่24ชั่วโมงไม่ถึง24ชั่วโมงดีฮะ ฝ้าขาวขึ้นขนาดนี้เลยฮะท่านผู้ชม สุดยอดมากๆครับ สุดยอดของความเข้มข้นมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ท่านกำลังอยู่ในบรรยากาศของวัดญาณเวศกวันนะครับที่ติดกับสวนพุทธมณฑลนะครับเขตอำเภอสามพรานตรงนี้นะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่4นะครับลุงอ๊อดพาทุกท่านมาดูจุลินทรีย์นะครับเมื่อวานนี้วันที่3นะครับลุงอ๊อดก็แวะมาตรวจจุลินทรีย์นะครับและนำจุลินทรีย์ไปเทลงไปในคลอง ที่น้ำไม่ค่อยจะดีที่อยู่ทางด้านหน้าวัดนะฮะ แล้ววันนี้นะครับวันที่4ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำลูกน้องมาด้วยครับเดี๋ยวเราจะช่วยกันลำเลียงจุลินทรีย์ไปเทแต่สิ่งที่มหัศจรรย์นะครับที่ประทับใจคือจุลินทรีย์ผ่านไปไม่ถึง24ชั่วโมงดีนะครับ ฝ้าขาวขึ้นหนาแน่น แสดงให้เห็นว่าท่านทั้งหลาย ท่านที่อยากได้จุลินทรีย์นะครับมาที่นี่ได้เลยครับจุลินทรีย์ที่นี่ เข้มข้นมากครับเหลือเฟือเลยนะครับ มีความเข้มข้นสูงมากเลย นะครับก็เชิญเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะคนต่อเอาไม้มาคน ไม้นั้นนะครับคน คนเลยครับ แล้วก็หยิบใบไผ่ออกก่อนนะครับ คนอย่างนี้นะเดี๋ยวคนอย่างนี้นะครับมันใหญ่เราอย่าคนลึกนะคนแค่นี้พอ เดี๋ยวเราก็ลำเลียงใส่ขวดคนก่อนคนอย่างนี้นะคนทุกถังเลยนะครับคนไม่ต้องลึกนะคนแค่นี้หอมมากๆเลย ซึ่งเราก็สามารถที่จะเติมน้ำเข้าไปได้อีกเลยครับให้เยอะเข้าไว้ ครับ ทุกถังเลยนะไม่ต้องลึกนะไม่ต้องลึก คนเยอะๆหน่อยไม่ต้องลึก ไม่ต้องยึกขึ้นมาหน่อย นั่นแหละนั่นแหละแค่นั้นพอนะครับ แล้วเดี๋ยวจะช่วยกันลำเลียงนะครับ ไปเทหน้าวัด ชั่วโมงเดียวน้ำก็ใสแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านกำลังอยู่ในบรรยากาศของวัดญาณเวศกวันนะครับเวลานี้ก็เป็นเวลา 11 นาฬิกานะครับของวันที่ 6 มกราคม 2566 ครับวันนี้ลุงอ๊อดก็ ว่างอยู่พอดีนะครับจึงแวะมาตรวจเยี่ยม นะครับคุณภาพของจุลินทรีย์ที่วัดแห่งนี้นะครับก็พบว่านะครับมีการดูแลนะครับมีการคนอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงอ๊อดไม่ต้องคนเลยนะครับแสดงว่ามีผู้ที่มาคนไปนะครับและก็มีจุลินทรีย์บางตุ่มยุบไปแบบนี้แสดงว่ามีคนมาตักเอาไป แล้วมีถังหนึ่งอย่างนี้นะครับจมอยู่ในตุ่มนะครับก็แสดงว่ามีคนมาตักจุลินทรีย์ไปแต่ลักษณะนี้คงไม่ได้ตักไปที่หน้าวัดคงจะตักนำไปขยายนำไปใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็ทางด้านนี้ก็ยุบไปหลายถังนะครับก็ลุงอ๊อดก็เลยเติมน้ำนะครับเติมน้ำลงไปให้แล้วนะครับ ก็คุณภาพจุลินทรีย์ เป็นที่น่าพอใจอย่างมากเลยนะครับ และนะครับก็มีความรู้ใหม่ที่จะแนะนำนะครับกรณีที่ท่านเลี้ยงจุลินทรีย์เยอะๆหลายถังนี้นะครับคุณภาพความเข้มข้นจากของจุลินทรีย์เนี่ยนะครับแต่ละถังอาจจะไม่เท่ากัน เราจะทำอย่างไรเช่นบางถังฝ้าขึ้นน้อยบางถังฝ้าขึ้นเยอะบางถังฝ้าขึ้นเยอะอย่างหนาแน่น ขอแนะนำอย่างนี้นะครับถังไหนที่มีเชื้อ ขึ้นนะครับคือฝ้าขาวขึ้นเป็นฟองหนาแน่นเลยแสดงว่าเขามีความเข้มข้นมากมีกลิ่นหอมมากให้ท่านตักถ่ายไปใส่ถังที่ดูแล้วจุลินทรีย์มีความอ่อนแอมีความน้อยหรือเจือจางนะครับจะทำให้จุลินทรีย์ทั้ง20ถังเนี่ยนะครับมีคุณภาพเท่าเทียมกัน แล้วถังที่ตักไปแล้วให้เติมน้ำประปาลงไปนะครับให้เต็มเหมือนเดิมก็จะมีจุลินทรีย์เต็มอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์อย่างนี้นะครับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาที่วัดนะฮะจะมารับจุลินทรีย์ไปสถานที่แห่งนี้เป็นวัดนะครับเป็นวัดวาอารามเมื่อท่านจะนำจุลินทรีย์ไปถ้าท่านสามารถนำข้าวมาเติมให้ได้จะอนุโมทนาด้วยนะครับหรือท่านทำน้ำมาเติมท่านตักไปเท่าไหร่ท่านเอาน้ำมาเติมเท่าเดิมก็จะไม่เป็นการว่ามาเอาทรัพย์สินเอาของของวัดไปนะครับถ้าเราแบบนี้เราช่วยกันแบบนี้นะครับเราก็จะมีจุลินทรีย์ใช้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาซึ่งก็จะมีประโยชน์ต่อโลกเราผมทราบนะครับว่าท่านนำจุลินทรีย์ไปดับกลิ่นเหม็นไปลดปริมาณขยะ ไปลดปริมาณการไม่เผาใบไม้ซึ่งมีประโยชน์ต่อโลกโดยส่วนรวมกับพวกเราทุกคนนะครับแต่สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นวัดนะครับก็จะบอกว่าท่านที่จะมานำจุลินทรีย์ไปเท่าไหร่ให้นำน้ำมาเติมเท่านั้นนะครับหรือนำข้าวมาเติมให้มากน้อยแล้วแต่จิตศรัทธาจะให้ดีนะครับเป็นน้ำซาวข้าวที่เราจะต้องทิ้งเป็นน้ำแช่ข้าวเหนียว จะยิ่งดีมากเลยครับเป็นการลดปริมาณการทิ้งน้ำเอาน้ำตัวนั้นมาทำประโยชน์ให้เป็นน้ำจุลินทรีย์มหัศจรรย์ซะนะครับก็จะขอฝากประชาสัมพันธ์ข้าวเหนียวก็ได้นะครับข้าวต้มมัดก็ได้แต่ว่าเอากล้วยออกอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับข้าวนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับฝากอย่างนี้ทุกจุดเลยนะครับที่ มีการตั้งถังแบบนี้ทั้งจังหวัดนครปฐมจุดไหนที่ท่านไปตักมานะครับ จุดนั้นขอให้ท่านนำน้ำไปเติมให้เท่าเดิมจะดีมากครับหรือนำข้าวไปใส่มากน้อยแล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ ข้าวที่เหลือๆก้นจานที่ยังไม่เลิกแกงแบบนั้นนะครับเป็นนั้นว่าใช้ได้ก็ฝากประชาสัมพันธ์แบบนี้นะครับขอบคุณมากครับ